ปั้นไปกราบไปงานปั้นสุดงดงาม อาจารย์สันติ พิเชษฐ์ชัยกุล กับพระบรมรูปทรงยืนเสมือนในหลวงรัชกาลที่ เก้า เรื่องราวสุดประทับใจในการปั้นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยอาจารย์สันติ พิเชษฐ์ชัยกุล ช่างปั้นคนไทยฝีมือระดับโลก ที่ทุ่มเทกำลังใจกำลังกาย สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ และผลลัพธ์ที่ออกมานั้นก็คุ้มค่ายิ่งนัก ผลงานของอาจารย์สันติ พิเชษฐ์ชัยกุล ปั้นรูปเหมือนในหลวงรัชกาลที่ เก้า แค่เห็นพระพักตร์ทรงแย้มพระสรวล ทุกคนก็ปลาบปลื้มที่ได้ชื่นชมผลงานการปั้นครั้งนี้ โดยใช้เวลาทำกว่า สอง ปี สำหรับพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ทรงโปรดให้อาจารย์สันติ พิเชษฐ์ชัยกุล ประติมากร ได้จัดสร้างขึ้นเพื่ออัญเชิญประดิษฐาน ณ ปราสาทพระเทพบิดร ภายในพระบรมมหาราชวัง